เออเดี๋ยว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 เนี่ย ได้เล่าไปเลยครับ ยกมืออ๋อโบกโบกมือกัน อ่า ไปที่บ้าน ออกมานะ อีดูขนาดครับ ชราภาพอัลไซเมอร์เลย มาได้เนาะเอา ปีปัญโยแสงอำเภอดอยหลวง ชวนมาเพชรกล้ามเนื้ออ่อนแรง เนาะ กันตพันธ์อนันต์ชัยตำบลเวียงอำเภอเทิง ผู้บำบัดทางจิตใจ นะครับอาหารสม พ่อ มาหน่อย แล้วคนได้ไหน อสศรีนวลเชียงปีนิมิตสุรินทร์ตำบลเมืองพานอำเภอพาน มายัง มาแล้วครับ อันนี้ก็สมพงษ์ตันตบุตรตำบลศรีนวลชัยอำเภอเชียงของ พิการตลอดที่คือปีได้ไหมครับ ออกมาหน่อยมาไหม อ่าอ่า พอพิชัยสมพงษ์ ตำบลหงาวอำเภอเทิง พิการมือมาไหม มาแล้ว แปดสิบปลาย แปดสิบห้าหรอ นะ พันเอกกำจัดเกิดท้ายอันนี้ก็อาวุโสที่สุดนะครับผู้แทนมา หลายท่านที่ส่งมาได้ชื่อเข้ามา สมจิตดาวทองมาไหม จัดที่มวยตัวรถอย่างไรเขาก็จะจัดในรูปแบบของการขอความอนุเคราะห์ ขอเรียนเชิญตรงที่รับรองนะครับ
นะตามแนวชายแดนถิ่นทุรกันดารทุกอย่าง ครับผมขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวเรามีพิธีการ นะครับ นะเราจะให้ท่านไป ดื่มน้ำ ปรบมือให้ด้วย ท่านอาวุโสนะครับก็คงรบกวนให้ท่านมาตั้งหน้านี้นะครับขออนุญาตพี่น้องปรบมือต้อนรับท่านดังๆด้วย ปรบมือท่านต้อนรับดังๆด้วยนะครับและก็ได้ผ่านหน้าแขกเกี่ยวท่านผู้เกียรติที่ เพียรบูชาพระรัตนตรัย ทุกท่านลุกขึ้นประนมมือโดยพร้อมเพรียง ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง ทั้งหมดเอา รับ และกองหนุนจังหวัดเชียงราย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวง อย่างหาที่สุดไม่ได้ ข้าพเจ้า จะจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และจะดำรงไว้ ซึ่งความลับของทางราชการ เป็นดีที่สุด
เรียน ท่านพลเอกสุทัศน์ จารุมณี ประธานที่ปรึกษาสมาคมทหารผ่านศึกและทหารกองหนุนเชียงรายที่เคารพยิ่ง กระผมจ่าสิบตรีบุญส่งศรีจุมปา นายกสมาคมทหารผ่านศึกและทหารกองหนุนเชียงราย ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานที่ปรึกษาสมาคมเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานพิธีเปิด การประชุมสามัญประจำปีเพื่อรายงานแถลงผลการดำเนินกิจกรรมรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา การประชุมครั้งนี้เพื่อปฏิบัติตามข้อบังคับสภาทหารผ่านศึกและข้อบังคับสมาคมทหารผ่านศึก ประจำจังหวัดเชียงราย ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หมวดที่ สี่ ข้อ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ว่าด้วยการประชุมสมาคมต้องจัดให้มีการประชุมปีละหนึ่งครั้งเพื่อรายงานผลการ จัดการบริหารสมาคมรอบปีที่ผ่านมา ซึ่งสมาคมได้ขออนุญาตจัดการประชุมต่อ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและได้รับอนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ เพื่อปฏิบัติตามสภาทหารผ่านศึก ที่มีข้อบังคับไว้อีกส่วนหนึ่งไว้เรียบร้อยแล้ว ในการกิจกรรมวันนี้ช่วงเช้าเป็นการรับฟังการบรรยายการบริหารจัดการด้านป้องกันเรื่องวาตภัยจากผู้บริหารเทศบาลตำบลป่าก่อดำ อำเภอแม่ลาว ว่าที่ร้อยตรีดำรงศักดิ์ขวัญชัยได้เป็นนายก เทศมนตรีจัดเจ้าหน้าที่มาบรรยายให้ความรู้เป็นอย่างดี เพื่อให้ความรู้กับสมาชิกผู้ร่วมกิจกรรม ซึ่งเป็นประโยชน์ในการรับฟังครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง ในภาคบ่าย เป็นกิจกรรมการประชุมสามัญประจำปี รายงานผลการดำเนินกิจกรรมสมาคมรอบปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พร้อมเลือกตั้ง นายกสมาคมทหารผ่านศึก เนื่องจากชุดเดิมครบวาระลงตามข้อบังคับ เรียบร้อยแล้ว ในที่ประชุมมีมติเลือกจ่าสิบตรีบุญส่งศรีจุมปาเป็นนายกสมาคมวาระงานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การประชุมครั้งนี้มีสมาชิก ลงทะเบียนร่วมประชุม สองร้อยสี่สิบห้า นาย จากอำเภอเมือง อำเภอเวียงชัย อำเภอแม่ลาว อำเภอเชียงแสน อำเภอดอยหลวง อำเภอเทิง อำเภอขุนตาล และใกล้เคียง เป็นที่เรียบร้อยแล้วตามข้อบังคับสมาคมทุกประการ อย่างไรก็ตาม การจัดกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่อสมาชิกประจำปีนั้น ทางสมาคมได้รับความกรุณาในการอนุเคราะห์ ด้านต่างๆจากผู้มีอุปการะคุณ เล็งเห็นความสำคัญของอดีตนักรบกล้า เดี๋ยวนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านดูอำเภอเมืองเชียงรายครับ ครับ หก อาเซพลทหารวงอุปสาแก้วกรรมการสมาคม ถ้าไม่สะดวกให้เจ้าหน้าที่รับแทนนะครับเนื่องจาก แล้วนะครับได้รับเกียรติเป็นผู้อุทิศตนในการเข้ามาเป็นผู้บริหารสมาคมทหารผ่านศึกประจำจังหวัดเชียงราย พวกเองก็เป็นอดีตทหารผ่านศึกสมรภูมิเวียดนามนะครับ
กรรมการและสมาชิกสมาคม ทหารผ่านศึกและทหารกองหนุน จังหวัดเชียงรายตลอดจน ครอบครัวทหารผ่านศึกและทหารกองหนุนเชียงรายที่รักทุกท่านครับ ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมพิธีที่ สำคัญยิ่งในวันนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับท่าน บุญส่งศรีจุมปา ที่ได้รับ ความไว้วางใจให้ทำหน้าที่ต่ออีกสมัยหนึ่งนะครับ ก็ผมเองก็มีความเชื่อมั่นว่าท่านบุญส่งเนี่ยจะนำพา สมาคมของเรา ไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง แล้วก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ท่าน อดีต นายกสมาคมและขอบคุณกรรมการทุกท่าน ที่เป็นเรี่ยวหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำงานร่วมกันมา ก็ก็ขอถือโอกาสขอบคุณ ท่านว่าที่ร้อยตรีดำรงศักดิ์ขวัญชัยนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลป่าก่อดำอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายไว้ณที่นี้ด้วยที่ได้กรุณาเอื้อเฟื้อสถานที่ที่ทำให้เราได้ประกอบกิจกรรมที่สำคัญยิ่งในวันนี้ ก็ที่ผ่านมากิจกรรมของสมาคมก็ ตั้งแต่ก่อตั้งขึ้นมาตอนนี้กำลังก้าวเข้าสู่ปีที่สิบนับว่าเป็น จังหวะโอกาสที่ดีมากนะจะครบหนึ่งทศวรรษแล้ว ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบที่ผ่านมาก็มาด้วยดีที่ผ่านไปก็กำลังจะไปอย่างเข้มแข็งมั่นคงและก้าวหน้า แล้วก็การบริหารองค์กรเนี่ยเราสามารถจะสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือศรัทธาให้เกิดขึ้นได้ด้วยการมีผู้นำมีกรรมการ ที่มีวิสัยทัศน์มีความเสียสละ ก็อย่างที่ว่านะคือผู้นำและกรรมการเวลา บริหารหรือฟังเสียงสมาชิกก็อย่างว่านี่แหละก็จะต้องมีความคิดเห็นต่างมันไม่มีที่ไหนที่ ที่จะเห็นคล้อยตามกันไปหมดถ้าเมื่อไหร่เห็นตรงกันหมดเมื่อนั้นมันผิดปกติแล้วนะ แต่ถ้าเห็นต่างก็ยิ่งดีแต่ว่าขอให้แต่ละฝ่ายเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเห็นต่าง แล้วก็เอาสิ่งที่มันต่างกันนั้นนะมาปรับจูนเข้าหากันก็จะเกิดสิ่งใหม่ สิ่งที่ดีกว่าทั้งสองอย่างที่มันต่างกันนั่นนะ สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่จะดีกว่านะ แต่ถ้ามันมีอยู่อย่างเดียวแล้วยัดเยียดกันอยู่นั้นมันไม่ไปไหนอันตราย ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณท่านที่ปรึกษาทุกท่านด้วยนะครับเมื่อกี้ไม่ได้กล่าวถึง ท่านที่ปรึกษาท่านผู้ให้ความอนุเคราะห์สมาคมสตรีอาสารักษาดินแดนที่ที่เข้มแข็งมากที่ยืนหยัดอยู่กับพวกเรามาตลอดนะพวกเราในที่นี้คือว่า พลเรือนตำรวจทหารและประชาชนคนรักชาติ คือคือเห็นชุดสีเขียวอ่อนนี่เมื่อไหร่มีความรู้สึกทั้งอบอุ่นทั้งเยือกเย็น และเข้มแข็งขึ้นมานะครับ ก็ อยู่อย่างมีเพื่อนป่วยอย่างมีญาติและตายอย่างมีเกียรตินี่ บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเพื่อรายงานผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาณบัดนี้ครับ
บอลเอา
เชิญพ่อมาสุภาษา จากอำเภอป่าแดด นะครับก็ ส่งมอบ พลจำลองรามาอำเภอดงหลวงครับ อาสาสมัครทหารพรานวิชัยสมสมพวงศ์ครับ ประธานผู้ประสานงานประจำตำบลเปียงเหนืออำเภอเวียงชัยครับ เป็นผู้อาวุโส
กล้องครับ
นะครับ ผู้แทนพลทหารถนัดทองคำ อำเภอเวียงชัย ผู้ อำเภอเดิม วิ่ง โลเขา การเคลื่อนไหวลำบากเชิญครับ พลทหารแขกพลทหารณัฐวุฒิคุณธรรมกวิน หลวง พิการ ทั้งครอบครัว พลทหารสวยคำขาเครื่องพันเอกครับจัดเกิดคล้าย พักพื้นการ
หนึ่งสอง
ต้องใช้แพมเพิร์ส
สองสามครับ ขออีกครั้งครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ท่านกำนันศรีเนตรธนคำนายกเทศมนตรีตำบลบ้านดู่ได้มอบวัตถุมงคลให้กับพวกเราทุกคนนะครับเป็นวัตถุมงคลที่จะสร้างขึ้นนะครับที่พระเกจิอาจารย์ชื่อเสียง เเป็นที่ประจักษ์นะครับได้คนละองค์นะครับขอบคุณ
เป็นนั้นว่านะฮะเราได้
สักครู่ครับ ขออีกครั้งครับแป๊บหนึ่ง
ทั้งสิ่งของของที่ระลึกนะครับ
สอง
นะและก็ได้มาเป็นประธานให้กับพวกเราได้ให้โอวาทที่เป็นประโยชน์เป็นวันเกิดของท่านด้วยนะฮะมาทำบุญกับทหารผ่านศึกนะฮะ
หนึ่งสองสามครับอีกครั้งหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม
จากนั้นก็จะมาที่ตำบลเชียงเคียน นะครับ รับไปแล้วถือว่าฝากไปให้เพื่อนเราที่อยู่ ครับซื่อสัตย์ต่อตนเองนะครับอำเภอแม่ลาวถือว่าเป็นเจ้าของ เอาไปคนละถุงครับเอาไปแลกกัน สอง สาม พยานครับผมหนึ่ง สอง ตั้งใจนะ มือขึ้นห้า หก